สวัสดีค่ะกลับพบกับมิ้นใน Vitamintbeauty นะคะ วันนี้เราจะมาทำ vlog ปีใหม่กันนะคะ ก็กลับบ้านวันที่ 30 นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ก่อนจะกลับนะคะ เราก็แวะตลาดมหาชัยซื้อของทะเลนะคะ ก็ตื่นกันตั้งแต่ตี 5:30กว่าจะถึงตลาดก็ประมาณ8 9 8 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ซื้อของทะเลมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงนะคะ เนื่องจากว่าเราเดินซื้อของกันแบบเลือกหลายร้านมากๆ แล้วก็แบบซื้อผลไม้มา แก้บนด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มจะชาร์จอยู่ที่ น่าจะใกล้ๆอยุธยาแล้วแหละ เราจะไปชัยนาทกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่า vlog เรามีอะไรบ้างจริงๆ ไม่น่ามีอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าอยากบอกให้เพื่อนๆดูกันนะ ขอให้น้องรอดปลอดภัยไม่โดนจับมาขายจับมากินอีก แล้วทำยังไงอะพิษ
ก็เทลงไปเลย
แล้วไอ้ละไอ้หวายอะ
หวานไม่กินปลา ยาวถุงมานะ
ไปลูก ตุ่มไปแล้ว ตุ่มแบบไม่เห็นเลย
อะไรมันมวนอ่ะ
อันนี้คือ
กุ้งอ่ะ
อันนี้คืออะไรนะหนู
นี่กินกันนี่ไง
อันนี้คือ
หมูสับพันกุ้ง
หมูสับพันกุ้งเป็นไงวะลองดิ
เอาไว้กินกับหมี่ไง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไกลกังวลจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่เป็นวัดที่มีแบบถ้ำหินงอกหินย้อยลงมานะคะ ทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้วัดสวยงุ่มร่มเย็นมากๆนะคะ แม่ สวยไหม
นี่หลวงพ่อเนี่ย
แม่สวยไหม
สวยสวย
เป็นวิวรอบนอกนะคะ ข้างรอบวัดที่เราออกมาก็จะเป็น มีให้เราขึ้นเขาไปจุดสูงสุดนะคะ ทุกคนแล้วก็มีพระศิวลี ก็คืออากาศดีมากๆนะคะ ใครที่จะมาจังหวัดชัยนาทถือว่าแบบเป็นที่ที่หนึ่งเลยที่เราควรมานะทุกคนจุดนี้เป็นจุดที่ควรเช็คอิน
โอ้ยทำไมดูดีจังเลยอ่ะ คนมันสวย
ไม่ค่อยเห็นอยู่ข้างล่าง
เฉย
เข้ามา
แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างว่าเกินกำลังสวย ก้อนหินอย่างฉันนับวันแตกสลาย เปลี่ยนใจคนไม่รักกัน เป็นอย่างฝันที่เรื่อนราง ฉันทุ่มเททุก เธอก็ทิ้งขว้างไป แค่เศษคำว่ารักกัน มันอีกนานและแสนไกล ให้ก้อนหินทิ้งไป ฉันคง ได้ยิน จบจ้ะ